วิธีเก็บเอวกระโปรงเข้าลักษณะของ pattern แบบนี้ค่ะ อันยังไม่ได้เคยแนะนำวิธีการแก้ไขเนาะคลิปนี้ก็พอดีเลยค่ะ มีนักเรียนถามเข้ามานะคะ ลักษณะของกระโปรงเดี๋ยวจะขึ้นไปด้านข้างจะได้เห็นภาพไปพร้อมกันนะคะ ลักษณะของ pattern กระโปรงตัวนี้ค่ะ ด้านบนเนี้ยเขาจะเป็นขอบเอวนะคะ ที่ทับซ้อนกันแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตะขอเกี่ยวนะ ข้างบนนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเป็นซิปนะคะ ที่ต่อมาจากตะขอ ถ้าหากว่าเป็น กระโปรงที่เป็นซิปหลังแบบซิปซ่อนนะคะ เขาจะใส่ซิปซ่อนเนี่ยยาวขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ยาวขึ้นไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เขาจะแยกกันชัดเจน ขอบเอวก็คือส่วนของขอบเอว ด้านล่างก็คือเป็นส่วนของซิป ก็คือแยกกันแบบชัดเจนเลยนะคะ เวลาที่เราแก้เราจะแก้ตาม pattern เดิมเท่านั้นเดี๋ยวมาดูส่วนด้านบนก่อนเนาะ ด้านบนเนี่ยค่ะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนนะคะ จากของเดิมที่ขอบเอวมันจะใหญ่อย่างนี้ใช่ปะ ขอบเอวอยู่เท่านี้ เรานะคะจะใช้วิธีการเลื่อนตะขอเข้าไปนะคะ ขอบด้านบนเราจะใช้วิธีการเลื่อนตะขอหรือว่าเลื่อนกระดุมเข้าไปนะคะ ขอบเอวก็จะเล็กลง เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดนักเรียนสังเกตดูนะ ด้านข้างไม่มีรอยต่อ ด้านข้างสองฝั่งไม่มีรอยต่อนะคะ ด้านหน้าไม่มีรอยต่อ ด้านหลังเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบขอบเอวที่เขาติดตะขอไว้ ฉะนั้นค่ะ ด้านบนขอบตรงเนี้ย เราจะใช้วิธีการเลื่อนตะขอนะคะ เดี๋ยวบอกตรงนี้ก่อน ด้านบนนะคะ เราจะใช้วิธีการเลื่อนตะขอส่วนนี้นะคะ เลื่อนตะขอ เลื่อนตามที่เราค่ะได้รับโจทย์มานะคะว่าต้องการอันนี้เท่าไหร่เนาะ ส่วนบนเราจะทำแบบนี้นะคะ ส่วนของด้านล่างล่ะ ส่วนของด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการด้วยความที่ตรงนี้ค่ะ มีเป็นซิปใช่ไหมคะ เราจะใช้วิธีการตีเกล็ดตรงนี้ค่ะเข้ามา อย่างตัวนี้นะคะ เกล็ดเนี่ยเขาจะมีอยู่ทั้งหมด4เกล็ดนะคะ ก็ให้เราค่ะ ด้วยความที่เขาเก็บเข้าแค่นิดเดียวแค่1นิ้วนะคะ เราก็เลื่อนตรงเกล็ดค่ะ แค่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนนี้นะคะสองข้าง เลื่อนเท่าๆกัน ก็คือมันก็จะถูกเก็บละอยู่ที่1นิ้ว นี้นะคะ พอทุกอย่างค่ะ ข้างล่างถูกเก็บเข้าแล้ว ข้างบนถูกเลื่อนตะขอแล้วใช่ไหมคะ เราถึงจะเย็บประกบค่ะ อันนี้คือเป็นขั้นตอนที่เราจะทำกันนะคะ เดี๋ยวอันจะมาบอกขั้นตอนแบบละเอียดอีกทีนึง หนึ่งนะคะ ที่เราจะทำกันค่ะ ก็คืออย่างที่บอกไปเนาะ ด้านบนเนี้ยเราจะทำการเลื่อนตะขอใช่ไหมคะ ตรงส่วนนี้เราจะทำการเลื่อนตะขอ ฉะนั้นนะคะ ในส่วนของขอบตรงเนี้ย นักเรียนอันบอกก่อนนะ ด้วยความที่อันนะคะไม่ได้มีกระโปรงที่เป็นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะ อันจะเอากางเกงตัวนี้มาให้ดู จินตนาการว่ากางเกงตัวนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนของด้านหลังนะคะ ที่ขอบเอวเป็นแบบนี้คือจะแบบตามในรูปเลยแหละ ที่นักเรียนส่งมาให้อันดูค่ะ จะเป็นลักษณะแพทเทิร์นเดียวกัน แต่ว่าด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นซิปหน้าไง แต่มันก็จะแพทเทิร์นคล้ายๆกันนะคะ ถ้าหากว่าเจอกระโปรงที่เป็นแบบนี้ก็ใช้วิธีการแก้แบบนี้ได้เลยนะคะ อย่างงงกับตัวอย่างนะ ตัวอย่างเนี้ยมันคนละแบบกันกับกระโปรงนะคะ หนึ่งก็คือให้เรานะคะเลาะค่ะ อันจะบอกนักเรียนว่าเลาะเท่าที่จำเป็นนะคะ คือด้วยความที่ในส่วนของตรงนี้ค่ะ จากของเดิมเนี่ยเขาจะมีเป็น ตีเกล็ดไว้ใช่ไหมคะตีเกล็ดตรงนี้ ใช่ไหมคะตีเกล็ดตรงนี้ตีเกล็ดตรงนี้เราค่ะจะทำการขยับแค่เกล็ดตรงนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเราจะทำการเก็บแค่เกล็ดตรงนี้2เกล็ด เพราะด้วยความที่เขาว่าเก็บเข้าน้อยนะคะแค่1นิ้วฉะนั้นนะคะ ตรงนี้มันจะมีผลกระทบละ ตรงนี้นะคะเพราะเราจะเก็บตรงนี้เข้าฉะนั้นค่ะขั้นตอนที่เราจะเลาะนะคะเราจะเลาะตรงนี้ค่ะออกนะคะ เลาะยาวเลยแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเป็นตัวนี้ก็คือเราจะเลาะจากตรงนี้นะคะ ยาวมาค่ะแค่นี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าเกล็ดมันอยู่ตรงนี้เนาะก็ให้เราเลาะยาวออกมาค่ะให้เลยเกล็ดออกมานิดนึง นะคะ พอเราเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ2ก็คือ เลื่อนตะขอ ด้านบนนะคะตรงนี้ค่ะก็วัดออกมาว่าต้องการเก็บเท่าไหร่เราก็เลื่อนเอา นะคะตรงส่วนนี้นะแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ <coughs> ส่วนของด้านล่างก็คือให้เราเก็บเกล็ดนะคะนี่ค่ะตีเกล็ดเพิ่ม ตีเกล็ดนะคะมันจะแค่นิดเดียวแหละเพราะว่าเขาต้องการเก็บเข้าอยู่ที่1นิ้วใช่ป่ะก็เก็บแบบฝั่งละครึ่งอันนี้ก็คือ 0.5 นี่คือ 0.5 ค่ะ นะ ตีเกล็ดก็คือฝั่งละ 0.5 นิ้วนะคะ พอเราตีเกล็ดทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยค่ะก็คือ เย็บประกบนะคะ เย็บประกบขอบเอว เนี่ยค่ะตรงส่วนนี้ให้เราเย็บประกบกลับเข้าไปนะคะหลังจากที่เราเย็บเกล็ดเรียบร้อยแล้วขอบด้านบนด้านล่างเท่ากันแล้วใช่ไหมคะเราก็เย็บขอบเอวเนี่ยค่ะให้มันติดกัน โอเคนะคะขั้นตอนมีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าหากว่าใครเจอลักษณะหน้าตาของแพทเทิร์นที่เป็นแบบนี้ก็ใช้วิธีการนี้ค่ะไปปรับแก้ได้เลยนะ